ไม่ต้องมาล้อหลอกกูหรอกกูจะวิ่งเข้าไปฟันเลยอ่ะ
มังกรตายไอ้เหี้ย
อ้าวมังกรเพื่อนมึงตาย
โดนโดนสนุกตี
ยี่นี่มาเฟียไม่ใช่นะเฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยไอ้ลินแล้วบอกเรามึงอ่ะบอกบอกว่าช่วยปุ๊บกูฟันเลยนะบอกไว้ก่อน
ช่วยปะมันมันช่วยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยยาหมดว่ะเฮียยาหมดเอ้ยยาไม่หมดนี่หว่าอยู่ดีอยู่
หัวแม่งเลยอะไร
เอาเอาในเมื่อเพื่อนเพื่อนหวดก็หวดหวดดิไปลบไปลบลบลบขอไอ้เหี้ยนี่กากนะ
เดียวพี่ตีมันทีเดียวทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดียวเอายิงก็บอกยิงก็บอกก็ไม่รู้ไปละเฮ้ยเฮ้ย
เอาพี่พี่มันตายไปแล้วเนี่ย
ร้องจะทำร้ายกูกล้องยากูดีเลยอยู่ใจเย็นอย่าเพิ่งทำอะไรกูกูบอกอย่าเพิ่งทำอะไรกู
พี่พี่
ว้าว
พี่พี่ไปไหนพี่
ทำได้ยังวะ อ่า
โอ้
ติกูไอ้หน่อไม้ดองเฮียเฮียหน่อไม้ดองกู
ไม้ดองพ่อมึงเหี้ยดอกหน่อไม้เปรี้ยวไอ้ควาย
อันนี้อันนี้
เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจริงเปล่า
พี่ผมขอพี่ทีเดียวแค่นั้นแหละ
นี่ไงเปรี้ยวจริงปะล่ะ จริงปะล่ะ
ไม่ต้องเสียเวลาไปไม่ต้องเสียเวลาไปอัดแจ้งแบนไอ้พวกเหี้ยนี่หรอกไอ้พวกเหี้ยนี่กวนตีน ที่ดาบมังกรคือมาดี
จ้าไอ้เหี้ย
จอกระจอก
โดนสนุกกูตีตายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวปากดีโดนโดนโดนสนุกกูลูด
เล่นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนื้อแม่งไม่คล่องตีนเลย
ดาบมังกรตัวปี ขายทิ้งปะขายทิ้งปะ
น่าจางล้างแล้ว
จุกลูเบบี้คิโต้
กูให้หมดเนี่ย
เบบี้
เอากูไม่ลง
ล้างอะไร
เอาดี
หอม
เฮ้ย
ดีน่าจังเคยบอกว่ากระติกน้ำอ่ะมันไม่ดีเว้ยกระติกน้ำเราต้องเตะกระติกออก
ดาบมังกรฟรีจัดพี่เอ้ย ขายทิ้งไปพี่
โอ้ย
เหนื่อยไว้เหี้ย คนแก่มันเหนื่อยง่ายจัดเลย ไม่ไหวกับกูไม่ไหวกับกู จอกไอ้เหี้ย
นี่ โคตรโหดอ่ะพี่
โดนไม้สนุก โคตรไก่เลย